ตั้งใจอ่านบทมากคนของเรา
เห็นกล้องไหม
เพราะผมเห็นกล้อง
กล้องใช่ไหม
หยอกหยอกไม่วันนี้เราแบบว่าเป็นการออกกองครั้งแรกของทุกคนเลยนะก็ตื่นเต้นแบบเกือบนอนไม่หลับแต่ว่าเราก็ต้องนอนเพราะว่าวันนี้แบบยาวนานแน่
เรื่องอะไรคะซีรีส์เรื่องนี้
ๆยอมเป็นของฮิมครับผมก็ฝากติดตามได้นะฮะแล้วก็น้องๆทุกคนเลยตอนนี้เริ่มทยอยมาแต่งหน้าแล้วออกมาตั้งแต่แบบเช้ามากๆก็อยากจะให้มันเป็น trailer ที่แบบทุกคนแบบอยากติดตามนะฮะอยากให้ทุกคนไปติดตามด้วยครับ
ให้ทายว่าเป็นใคร
อืมแล้วซูมขนาดนี้หนูเนลเอง
หนูเนลเอง
พิมมี่ซาลอนอันเนี้ยพิมมี่อันเลิฟซาลอน
สวัสดีค่ะ
หายหาย
ยังไม่ได้แต่งหน้าเลยเหรอ
ยังเลยค่ะ เหมือนคนตาย
อุ๊ย
เหมือนกันค่ะ ตายเหมือนกัน
อุ้ยก็ไม่ได้นะลิซ่าน่ะ
พูดกันอันนี้เราเครื่องหน้าม้าหน่อยแล้ว
วันนี้เป็นไงบ้างคะตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นตั้งแต่หาทางมาที่นี่นะค่อนข้างจะงงนิดนึง
แล้วบอกให้เตอต่อขนตาให้ด้วยนะเตอตีขนตาให้ด้วย
ความลับนางฟ้า มาศึกษาสาวท่านหนึ่ง
แต่จริงๆหน้าสดเข้านะ
ยังไงคะคุณแม่ เดี๋ยวจะบอกหนึ่งวันฉันทำผมอยู่นะคะ นี่ค่ะ คุณพระพลอย หรือคุณพลอยลี่วะคนนี้พระพลอยหรือพลอยลี่วะ ชื่ออะไรวะ พระพลอยลี่ พระพลอยค่ะ
สู้ๆครับ
ตั้งกันใจนิดเดียวลูกนี่แหละ
มุมนี้หล่อสวย เลิศ นี่แหละฉันต้องการ
สี่สามสอง action
กูฝังเขาเข้าใจว่ามันมีแต่ว่า อันนี้มันไป พอรีบพูด ผสม
รถลงยากมากเมื่อกี้ อืมไม่เคยขึ้นรถหรูๆไงเพราะเราเปิดไม่เป็น <laughs> ลงแบบทุลักทุเลมากกำลังงงอยู่ว่าต้องเปิดประตูยังไง
คัดแล้วคัดแล้วออกมาสินักแสดง
นักแสดงลงรถไม่เป็นก็เลยนั่งนั่งอยู่ในรถนึกว่าจะมีคนมาเปิดให้ คุณฮิม
ครับ
คุณฮิมกับรถ บี เอ็ม ของเขา
ว้าว ร้อนมาก
ร้อนเนาะ
เฮ้ยดีนะชอบแบบเป็นซีนแรกของน้องแล้วก็แบบรู้สึกว่าแบบน้องทำได้ดีแล้วแบบเราก็แบบธรรมชาติอ่ะมันก็เลยแบบรู้สึกว่าแบบมัน relax มากๆอะไรเงี้ยครับ ซีนแรกเปิดได้ดีวันนี้ดีทั้งวันแน่นอน
เราดูนะครับ
บ๊ายบายทุกกล้อง
บ๊ายบาย
สี่สามสอง action
นี่เหมือนกันเดินเข้าไปเขาส่งมาผู้เห็นไม่รู้แต่เรามี agenda ข้างในนะ
ไม่ต้องรีบ นะ
ฟู่เวลาแล้วแล้วฟู่แล้วฟู่เวลายิ้มอ่ะอย่าหลิกฟันนะ หน้านิ่งๆเท่ๆอ่ะ
เอาจริงนะ ถ้าเราเป็นผู้หญิงนะ เรื่องแบบเออะ เราไม่มีก็ได้นะ
ครับ เยี่ยม
วันนี้เต็มสิบให้เท่าไหร่คะ
ล้าน
เอเนจีมาหรือยังคะ
สุดละ
แต่เมื่อกี้นั่งคอพับอยู่นะ
ง่วงเวอร์คุณแม่ แดดแรง
เฮ้ยแต่ทำไมตรงนี้ทำไมเขาสว่างอ่ะ
อุ้ย
เปล่าเราหันย้อนแสง
โอ้โหสองคนนี้อยู่ด้วยกันไม่ได้เลยนะ
อีพระพลอยแต่งตัวเองไม่เป็นหรือไง ไม่โปรก็อย่างเงี้ยแหละ นี่เรื่องแรกเนาะ ดาราน้องใหม่แต่ว่าหน้าเดิมหน้าเก่าแก่แล้ว
หน้าใหม่ค่ะทุกซีซั่น
นี่ อีกหนึ่งคนนะคะ จะเข้าซีน
ไปพวก
ไปพวกเรา
รอบเดียวนะพี่หญิง
อากาศเย็นมากครับตอนนี้ ประมาณติดลบ ตอนนี้เราอยู่ที่แบบ Seoul Korea ก็
เล่นได้แล้ว
ติดตามด้วยนะฮะเราตั้งใจทำเต็มที่ครับชูก้าชูก้าลูน
ใครงง
กลับไปดู นี่ตาฮิมอันนี้รับบทตาฮิม
โอ้จะทีมหัวขาวโพลนเลย
ขาวเลย
ทำไงอ่ะ ปีไหนเนี่ย
ยุคเก้าศูนย์
ยุคเก้าศูนย์หรอหนึ่งถึงสี่หัวงอกขนาดนี้เลยเหรอ
คิวเอง ให้คิวเอง
ให้คิวตัวเองพยายามหน้าไปออกออกได้ละออกได้ละคิวตัวเอง
กระเทยสี่เรื่องนี้
หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งไปย่ะ ยาไล่ขึ้นเบาๆช้าๆเออเออย่าเออมองเออรับตักสะบัดผมเออ
เปลี่ยนชุดแล้
감사합니다.
ว เด้
Yeah, wait. 아주마.
มา
알았어.
เป็นอาจุมาเหรอ
โออิชิเดสตอนนี้ก็เป็นช่วงที่เรารอเข้าซีนนะครับแต่ว่านี่เราย้ายลงมาอีกที่นึงแล้ว ซึ่งเป็นสถานที่ที่เนลกับพิมเนี่ยได้เจอกันครั้งแรกครับตื่นเต้นมาก แต่ว่าซีนนี้เราสองคนก็แบบว่าได้แบบลองคุยกันแบบหลายครั้งละ
จริงปะ
จริง พี่ดิวพูดจริงทุกอย่างเลย <laughs> พอพูดอย่างนี้เหมือนปลอมเลยอะ <laughs> รอดูเลยซีนนี้เป็นซีนที่แบบแซ่บมาก ซีนต่อจากเนี้ยไม่ใส่เพราะว่าเดี๋ยวถอดหมดเลย
ว้าว
ถอดหมดเลย
อันนี้ร้านเหล้านะ
ร้านเหล้าก็ถอด
ร้านเหล้าก็ถอด
ถอดกลางร้านเหล้าเลย
นี่เรื่องเดียวกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
location นี้ทำอะไร อยู่ที่ไหน
location นี้อยู่ที่คอนโดพาย แล้วก็แบบผับ
อืม
อ่าน่าเป็นซีนที่เราเจอกับพายครั้งแรก เป็นแบบ magic moment อะ
อืม
บอกเลย
พร้อมไหม
พร้อมแบบอยากเจอเขาแล้ว
อ๋อจริงๆเขาอยู่ข้างหลัง
อ๋อใช่อยู่ข้างหลัง
สวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีครับ
มือเป็นไรคะงงงิง
เล่นเกมอยู่ครับ ระหว่างรอแต่งหน้า
สู้ๆนะฮะ
ผมครับ
สวัสดีค่ะ พายหรือเตานะ
พายครับ
พายยังไงบ้างโลนี้พร้อมไหม
ปัญหาใหญ่เลย
กินข้าวมาเรียบร้อยแล้วพร้อมถ่าย
ตื่นเต้นปะ
นิดนึงครับ
สู้ๆนะวันนี้
สู้
น้ำเพชรมาแล้ว ไม่ใส่ซับในเป็นช้อน
สู้ๆนะ
ไปเร็วๆอุ้ยโดนนั่งมาทางนี้แล้วเหรอ
เออรู้อยู่แล้วเราดูหมดไง
ใช่อีต้องอยู่ตรงนี้เก้าอี้อ่ะ เนี่ย
ยุ่นให้ไม่บังไม่บังน้ำเพชรหน่อย ขยับยุ่นให้ไม่บังน้ำเพชร
ไปเพื่อนสู้อีกสู้ สวัสดีค่ะ สู้เลย
สี่ไม่เอาสิ สี่สิบสองได้
โยนหันมาหันออกมาทางอื่น
บอกบอกเดี๋ยวให้ใช้ไปเลย
เออเราไม่บอก โอเคครับ
เทคเดียวผ่านเลยอ่ะ
พูดครับอย่างเดียวหลายเทคก็แปลกๆอยู่
เอาเรื่อง
เออ
สวย
บทร้านเหล้ายั่วยวนยั่วยวนฮิมกับห้อง
สวยไหม สวยไหมสวยไหมเอาดิ
เขิน
<laughs> ด้วยความที่แบบมันอยู่ฉากจริง ๆ แล้วอ่ะมันรู้สึกว่าขนลุกอืมขนลุก
มันแบบว่า
แบบเคลิ้ม
มันไปมันไปต่อได้ ตัวละครไปแล้วนะเมื่อกี้
เออไปละ
ไปละ
ถอดแล้วเมื่อกี้ถอดต่อแบบความแซ่บคือ
อย่าไปบอกเยอะ
ต้องรอดูเนาะเออต้องรอ
ปิดกล้องซะเลย
ใครไม่ดูก็อด
ปิดกล้องซะเลยแล้วคนนี้ล่ะเมื่อเช้าทำอะไร
พิมมี่ซาลอน
ทุ่มทุนสุดๆ คือการที่แบบย้อมผมก่อนเข้าซีนเลย
แล้วแบบสระเสร็จสาหร่ายติดเต็มหัว ไม่รู้มาจากไหน
มาจากสายยางสายยาง เราไปดูซีนต่อไปดีกว่า
เออต้องรอดู
ความแซ่บเนาะ
คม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 
รอดูซีนที่แซ่บที่สุด
นี่คือ
รอยสักผมเป็นคนสักให้เองอ่ะมัน
ความหมายว่าอะไร
อย่าไปถูนะ
love เจ้า แล้วก็เชื่อในเจ้า รักเจ้าหลงเจ้า
เราเนี้ยล่ะเนี่ยล่ะ
อันนี้เหรอเชื่อเหมือนกัน เชื่อในเจ้า
เดี๋ยวเชื่อในเจ้ามาเนี่ย
อันนี้ก็
เชื่อในเจ้า
เอออันนี้คืออะไรอ่ะ
ตัดให้เหมือนกันครับ
ความหมายคืออะไร
อ๋อนี่เหรอ
รักเจ้า
อันนี้อันนี้ผมว่าน่าน่าจะขีดเลยว่ะแบบหมายถึงว่าตอนแรกจะเขียนนี่ยังแบบเลยไป
โดนต่อยเลย
เขาคุยกับใคร เราอยากรู้ เพราะว่าจริงๆต้องเป็นเรานะทำไมเขาไม่คุยกับคนอื่น
ข้าง
แล้วเขาเดินหนีนะ เขาไม่สนใจเราด้วยนะตอนนี้ คือประเด็นคือเขาถ่ายไปแล้ว แล้วก็ไม่ถ่ายไม่ถ่าย หรือว่าเขาอยากกลับบ้านหรือเปล่า
จะเพิ่งมาถึงนะ
อะไรนะแต่เพิ่งมาถึงเขา shot feel เหมือนกันนะ
พร้อมนะครับคลิปแล้วนะ camera set นะสี่สามสอง action
บ้านชิวๆได้เลย
เออจะกลับแล้วแค่นี้แหละ
โอเคครับ
ซีนเมื่อกี้เป็นไงบ้าง
โอ้เมื่อกี้หรอ
อ่าพี่ตองอยู่นี่พอดีเลยเป็นไงบ้าง
ซีนเมื่อกี้ก็ตื่นเต้นนิดนึงอะเมื่อกี้แบบมันลืมหายใจไปช่วงหนึ่ง
เหมือนเราแบบเราบังเอิญเจอกันอะแบบชนกันโดยไม่ได้ตั้งใจแล้วก็ first impression
เหมือนพี่ก็จะเดินไปห้องน้ำแต่พี่ตองเดินคุยโทรศัพท์แล้วก็เดินชนกัน
ใช่
แล้วก็ spark กัน
อาเซโย
สวัสดีครับ
เฮ้ยมายังไง
นั่งรถมาครับวันนี้มาให้กำลังใจพี่ๆครับผม
เขาถ่ายกันติดหมดแล้วครับผม
ตัวนี่ไงคนนี้ไง
พี่ฟูเขาคิวหมดแล้ว
จริงเหรอ
คนก็เชียร์ด้วยป่ะ
ไม่มาพรุ่งนี้เลยล่ะ
ไม่วันนี้เราจะนอนตรงนี้กันปะ
แน่นอนอยู่แล้วไปมาช้าไหนบอกจะมาแต่เช้าไง
มันไม่ตื่นนะครับวันนี้จริงๆว่าจะมาแต่ว่ามันไม่ตื่น
แล้วมาก็คือมากินข้าวกองเขาเลย
ใช่ครับเพราะว่าอยู่ที่ห้องไม่มีอะไรกินนะครับก็เลยแบบนั่งรถมากินข้าวกองแต่ว่าเดี๋ยวหาน้ำกินก่อนนะครับพี่ต้องกินไหม
ไม่เป็นไร
อ่ามาพร้อมถ่ายเยี่ยมนะ action หนูลุกขึ้นยืนนะลูกนะ
สี่สิบเอ็ดครับหนึ่ง take หนึ่ง
สี่สามสอง action
นี่อะไรหรอ เรากำลังถาม แปลว่าเราต้องการคำตอบ เราจะกลับแล้ว คือมันไม่ได้เป็นแบบที่เธอคิด ฮิมก็พิสูจน์ให้เราเห็นสิ เราถึงจะยอมเชื่อฮิมอ่ะ
ว้าวว้าวเป็นไงบ้างคะ
เมื่อกี้ซีนดราม่ามาเนลทะเลาะกับฮิมครับแต่ว่าเรื่องอะไรต้องไปดูในซีรีส์เออดุเดือดมากเมื่อกี้แบบ ฉากน้ำตาแต่ว่าต้องฝืนต้องฝืนกลั้นไว้ไม่ให้ร้องออกมา
นี่นี่คนนี้ shot feel ไงอารมณ์แบบมาสุดๆเลย
ว้าวว่า ยังยังยังไปไม่หมดตอนนี้ยังแบบตึงๆอยู่
อันนี้แค่ pilot เนาะ
ใช่ใช่เดี๋ยวตัวจริงเดี๋ยวรอเจอกันอันนี้แบบเอาแบบเซิร์ฟเซิร์ฟเบเบ้ไปก่อน
จบซีนแล้วเราให้กำลังใจกันไหมหรือว่ายังไง
ให้กำลังใจ
ก่อนก่อนเข้าซีนนี้เราคุยอะไรกันก่อนนั้นไหม
ไม่ได้คุยไปเจอกันหน้าเซตเลยแบบว่าเราจะแบบไปดูเลยว่าพิมกับนิวจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ใส่หน้าเซตเลย
ใส่หน้าเซตเลย
โอเค
ก็เดี๋ยวรอติดตามครับปุ้ย